ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาอู่ชอการช่างครับมาเจอของดีครับนี่ แหมเพิ่งเข้ามาวันก่อนนี้เองครับนี่ สภาพโดยรวมสีสวยมากเลยครับคันนี้ ทาครับแต่วางเครื่องใหม่แล้วครับเป็นเครื่องฮีโร่เทอร์โบครับ นี่ครับสภาพ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าครับ ใช้งานปกติเลยครับ นี่ผมให้ดูสภาพภายนอกก่อนครับ นี่ครับ แหนบก็เสริมมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ ครับ คันสีไม่ต้องพูดถึงครับสภาพรถใหม่ขนาดนี้ไม่มีผุไม่มีร้าวครับ ผมเห็นยังอยากได้อยากจะไปใช้เองเลยครับสภาพราคานี้ กระบะเปิด3ทางเลยครับนี่ สภาพ ถ้าแยกขายไม่ตากระบะ โอ้กระบะแกก็แยกครับ ใครมีรถรุ่นใหม่ๆเพราะพวกดีแม็กพวกอะไรนี่ครับเอาไปใส่สบายเลยครับนี่ แต่ว่าค่าตัวเขา ไม่แพงครับ เปิดไว้ที่4ถ้วนครับ กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับโอ้สภาพภายในครับยังกึบเลยครับนี่ นี่ครับ ใช้งานได้อีกยาวเลยครับ เครื่องก็นิ่มครับเมื่อกี้ตาสตาร์ทให้ดูครับโอ้ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องครับ สีสันก็ยังสวยงามเลยครับ นี่สภาพ โอ้นี่ครับ ฮีโร่เทอร์โบครับไม่ค่อยได้เจอครับเครื่องรุ่นนี้ หายากครับ นี่ครับ นิ่มๆเลยครับ ทาครับ ภาพโดยรวมข้างนอกไม่ต้องพูดถึงแล้วครับสีสัน สวยงามนะครับคันนี้ ช่วงล่างก็ยังเนียบเลยครับ ดูแต่สภาพภายนอกก็รู้แล้วครับช่วงล่างเนี่ยไม่มีผุไม่มีดามไม่มีปะเลยครับ ภาพแบบนี้ครับ กระบะแกก็แยกนะครับนี่
20,000 บาท
กระบะตาบอกว่าปล่อย 20,000 ครับ ใครสนใจครับ โทรมาสอบถามตาได้ครับนี่อู่ชอการช่างครับ ถ้าอยากมาดูรถครับนี่พิกัดบ้านสวายสอครับ นี่อยู่ข้างๆวัดสวายสอเลยครับนี่ รั้วติดกันเลยครับ ทาครับสภาพนี่ยังสวยเลยครับกระจกก็ขึ้นลงได้ปกติครับไฟฟ้าครับ ใช้งานได้ครับระบบไฟฟ้า นี่เลยครับ เข้าไร่เข้าสวนขนมันขนอะไรนะครับสบายแล้วครับกระบะเปิด3ทาง นี่โอ้ ผมเห็นยังอยากได้เลยครับกระบะนี่ก็โอ้โหพื้นยังไม่มีผุไม่มีอะไรเลยครับนี่ นี่เลยครับ ทาครับใครหารถขนมันขนอะไรครับนี่เลยครับ ด่วนเลยครับนี่40,000ครับ นี่ สภาพโดยรวมครับสวยมากเลยครับนี่ เฉพาะเครื่องครับโอ้สตาร์ทเมื่อกี้นิ่มขนาดเลยเครื่อง นี่เลยครับ โดยรวมครับแหนบเขาก็เสริมมาแล้วนะครับนี่ แต่ว่าเสริมมาไม่เยอะครับ
มียางอะไรให้ครบ
มียางอะไรพร้อมครับตาบอก โอ้ราคานี้ครับมียางอะไรแถมให้อีก ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับนี่
อันล็อก
สนใจครับโทรมาสอบถามได้ครับรายละเอียด นี่ครับให้ดูเครื่องอีกครั้งครับนี่ ภาพเครื่องสมบูรณ์มากเลยครับเสียงเงียบกริบเลยครับ ขับกลับบ้านได้เลยครับนี่40,000ครับ ภาพโดยรวมครับสวยมากครับ ทาใจเอ็น กระบะบรรทุกครับตัวนี้ นี่เลยครับ ภาพสวยๆเลย ครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ นี่ โชว์การช่างครับ อีกทีครับพิกัดบ้านสวายสอครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งเบอร์โทรร้านไว้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกับ ทางร้านได้เลยครับ ราคา 40,000 บาทครับสภาพแบบนี้สวยๆเลยครับนี่ ราคานี้ถือว่าไม่แพงครับ สีนี่ประมาณ 70-80% นะครับสี แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับนี่ ดูครับ ใครที่หารถเข้าไร่เข้าสวนครับ นี่ครับแต่กระจกมีร้าวหน่อยครับนี่ ไม่เป็นไรครับนี่ ที่ปัดน้ำฝนอะไรก็ใช้งานปกติครับ ระบบไฟฟ้าใช้ปกติครับ 40,000 บาทครับนี่ นี่ครับ ราคานี้เลยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ